ที่อยู่ณอาคารมหาเจษฎาบดินทร์ชั้น 3 วัดยานนาวาแห่งนี้นะคะ วันนี้จะเป็นการถ่ายทอดสดกับรายการธรรมประทีปซึ่งถือเป็นครั้งแรกกับการจัดรายการนะคะ และจะมีการถ่ายทอดสดแบบนี้ในทุกวันเสาร์เวลา 16 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาทางสถานีโทรทัศน์โลกพระพุทธศาสนาเฉลิมพระเกียรติสำหรับรายการธรรมประทีปนี้ เราจะนิมนต์พระอาจารย์ผู้มีประสบการณ์ มาแสดงธรรมบรรยายให้กับคุณผู้ชมได้รับฟังนะคะ你好，大家，今天ธรรมประทีป节目是第一次来广播。从今天我们就是每个星期六晚。
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ศีลจะพึงมีโภคทรัพย์ได้เพราะมีศีล และยังเป็นท่าที่จะหยั่งให้ถึงความสุขอันไพบูลย์ คือมรรคผลนิพพาน ดังนั้นเราทั้งหลาย
นะสห ปัญจศีลานิยาจา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ
นะโม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อามะภันเต
ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ตรัสรู้ธรรมคำสั่งสอนได้โดยพระองค์เอง และนำสัจธรรมคำสั่งสอนนั้น ออกมาเปิดเผยให้แก่มวลมนุษย์ พุทธบริษัทได้รับทราบโดยทั่วกัน ขอความเจริญในธรรมแด่ผู้ ฟังธรรมทั้งหลายทุกท่าน ในช่วงระยะนี้เป็นช่วงของการฟังธรรมตามการตามทางสถานี ที่ได้มีการส่งเครือข่ายไป ฉะนั้นการฟังธรรมวันนี้ก็เพื่อให้เกิดความสบายใจสบายกาย ให้ท่านทั้งหลายนั้นเอามือวางไว้ที่ตัก ตั้งใจฟังเพื่อที่จะได้ประโยชน์จากการฟังบ้างไม่มากก็น้อย ดังที่ท่านได้ตรัสไว้ว่าสุดสูสังละพเตปัญญัง ฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา ฟังไม่ดีก็ย่อมเกิดปัญหา ฉะนั้นวันนี้อาตมาภาพ ก็จะนำเอาธรรมะ ที่เรียกกันว่าเสียดายคนตายไม่ได้ฟัง ทำไมจึงตั้งหัวข้อประเด็นนี้ เราท่านทั้งหลายทุกๆท่าน ถ้าหากเราไปงานศพ เราก็เห็นว่า งานศพแต่ละที แต่ละที่แต่ละแห่งแต่ละหน มีความแตกต่างกันมาก งานศพหรือว่ามีการตายขึ้นที่บ้านคนไหน เราท่านทั้งหลายต่างก็กุรีกุจอ เพื่อที่จะเอาศพนั้นออกจากบ้านไป พอศพที่ตายหรือคนที่ตายแล้วเขาเรียกว่าผี ผีมีขึ้นที่บ้านใดใครๆก็ไม่ต้องการ <coughs> อย่าว่าแต่คนที่รักกันมานานแสนนานก็ตาม พอมีการตายไปเมืองผีทีไร หรือตายแล้วเป็นผี ใครๆก็ไม่อยากจะเอาไว้ที่บ้าน อยากจะรีบจัดการจัดงานให้มันเสร็จสิ้นไปเสียโดยเร็ว เพื่อที่บ้านนั้นจะได้เป็นสิริมงคล อันนี้จะเห็นได้เป็นจำนวนมาก แต่บางท่านบางครอบครัว ที่มีความรู้ในการจัดการศพ ของคนตายแล้วก็จะไม่วุ่นวาย ไม่เดือดร้อน ไม่โกลาหล แต่บางทีบางคนบางครอบครัวนั้น ก็มีความรู้ในเรื่อง ศาสนพิธีทางพระพุทธศาสนาบ้าง ก็ความโกลาหลก็น้อยลงไป ฉะนั้นวันนี้อาตมาภาพจึงจะนำเอาสิ่งที่เป็นประโยชน์ ในการดำเนินชีวิตและการจัดขบวนการของงานศพ ตลอดถึงผู้ที่ตายและผู้ที่ยังมีชีวิตที่จะรับหน้าที่สืบต่อไป โดยการทำหน้าที่ที่เรียกว่าเป็นพุทธบริษัท ให้ถูกต้องตามหน้าที่ และจะเกิดประโยชน์ เป็นแบบอย่างแก่ลูกหลานที่อยู่ภายหลัง แต่ชีวิตเส้นทางของชีวิตนี้ก็อาจจะแตกต่างกันบ้าง เส้นทางของชีวิตนั้นเป็นอย่างไร เรามารู้กันเสียก่อนว่า เสียดายทำไมถึงต้องเสียดายคนตายที่ไม่ได้ฟังกัน ฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย ที่อยู่กันที่ตรงนี้ เรามีเส้นทางไปต่างกันมากน้อยเท่าไหร่ บางคนนั้น เกิดขึ้นมาตั้งแต่ออกจากครรภ์ของมารดามา มีเส้นทางที่มาแตกต่างกัน พ่อแม่ ส่งเสียให้เรียนหนังสือหรือเลี้ยงดูอย่างดีมาแล้ว ไม่ตั้งใจประพฤติปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพ่อแม่ ออกนอกลู่นอกทางส่งให้ไปเรียนหนังสือ แต่เข้าบาร์เข้าบ่อน ไปสูบไปดื่มสิ่งที่ผิดเป็นสิ่งเสพติดหรืออบายมุข ในที่สุดก็ไปคบเพื่อนที่ไม่ดี พอคบเพื่อนที่ไม่ดีแล้ว ก็ถูกเจ้าหน้าที่เขาจับได้ เจ้าหน้าที่จับได้ พ่อแม่ก็ต้องจำใจมีอะไรก็ต้องไปไถ่ถอนลูกออกมาก่อน ถึงแม้ไม่มีเงินทองข้าวของอะไรก็ตามต้องไปกู้หนี้ยืมสินเขา เพื่อที่จะไถ่ถอนลูกของตนเองออกมา อันนี้คือลูกลอก ลอกทรัพย์สินสมบัติ ลอกแก้วแหวนเงินทองสร้อยที่อยู่ในคอของแม่ ออกไปหมดเกลี้ยง บางที เงินที่อยู่ธนาคาร ที่ดินบ้าน ก็ต้องไปจำนองจำนำ เพื่อที่จะเอาลูกออกมา นี่คือลูกลอก ลูกลาก พ่อแม่ไม่เคยขึ้นลงขึ้นศาล ลากลูกไปขึ้นลงขึ้นศาล ไปสถานีตำรวจ เป็นเรื่องถ้อยความคดีต่างๆ แต่ลูกประเภทหนึ่งถ้าหากมีเขามีสติสัมปชัญญะดี พ่อแม่ไม่เคยรักษาศีลไม่เคยฟังธรรม ลูกเหล่านี้ก็จะลากพ่อลากแม่ให้เข้าวัดฟังธรรมประพฤติปฏิบัติคุณงามความดี อันนี้เป็นลูกที่สมควรจะยกย่อง คือลูกลาก ลูกเลิก พ่อแม่สั่งสอนลูก พอประกาศทำผิดทีไรพ่อแม่แนะนำให้สติเขาไม่ฟัง เขาจะบอกตัดขาดเลิกความเป็นพ่อแม่ลูกกันทันที ลูกประเภทนี้เขาเรียกว่ามาทวงหนี้ มาทวงหนี้ให้กับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายผู้เป็นพ่อเป็นแม่ ผู้เป็นพ่อเป็นแม่เดี๋ยวนี้ก็ได้เป็นโรคตาแดง น้ำตาไหลออกตามีความทุกข์ทรมานขมขื่นใจ บางครั้งบางทีตั้งใจที่จะปั้น ลูกของเรานี้เป็นผลงานชิ้นโบแดง เป็นประติมากรรมชิ้นโบแดง ที่พ่อแม่จะต้องใฝ่ฝันและตั้งใจปั้น ปั้นมาแล้วเราปั้นได้แต่รูปกาย ปั้นได้แต่รูป แต่จิตใจนั้นเราไม่สามารถจะปั้นได้ เพราะเราปล่อยเขามานานเกิน นานเกินกว่าที่จะปั้น เพราะอะไรการที่จะปั้นลูกให้ได้ดีนะโยม ต้องปั้นตั้งแต่อยู่ในท้อง ตั้งท้องมาได้เดือนหนึ่งเดือนสองเดือนสาม ต้องปั้นมาตั้งแต่ปฏิสนธิครรภ์ของมารดา ที่เขาจะลงมาเกิด เราต้องทำยังไงปั้นยังไง ปั้นด้วยศีล ปั้นด้วยสมาธิ ปั้นด้วยปัญญา ศีลสมาธิปัญญาตัวนี้แหละจะเป็นตัวปั้น ให้ลูกของเรานี้เป็นบุตร ปุตตะ ปุตตะ แต่คำว่าลูกนี้เป็นลูกที่ทำให้พ่อแม่ มีแต่ความทุกข์ความขมขื่นทรมานใจ ฉะนั้นโยมจงปั้น จิต สังขารร่างกายคือหรือว่านามหรือว่าธาตุต่างๆ ที่รวมประชุมกันเข้า เรียกว่า เขาก็เรียกกันว่าพูดหรือว่าเรียกกันว่า ธาตุใหญ่ๆ อันมีธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ อันนี้เขาเรียกว่ามหาภูตรูป มารวมกันเข้าแล้วก็จะมีจิตวิญญาณเข้าไปเข้าครอง เรียกว่าสังขารที่มีวิญญาณครอง เมื่อมีวิญญาณครองวิญญาณอะไรล่ะ ที่เข้าไปครองในสังขารชีวิตนั้น วิญญาณของที่จะเข้ามาครองก็อยู่ที่พ่อก็อยู่ที่แม่ วันที่ตั้งครรภ์นั่นแหละโยม วันที่ตั้งครรภ์วันแรก จนมาถึงระยะสัปดาห์ที่หนึ่ง อาทิตย์ที่หนึ่ง หรือสัปดาห์ที่สอง เรามาดูความรู้สึกของความเป็นแม่ แม่มีความรู้สึกอย่างไร แม่มีความรู้สึกอย่างไร บุคคลที่อยู่ในครรภ์หรืออยู่ในท้องของเรา ก็จะมีภาวะจิตเป็นเช่นนั้น อย่างโยมมีความรู้สึกเป็นคนที่มีจิตใจดี อยากจะทำบุญ อยากจะสมาทานศีล อยากฟังธรรม อยากปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน สิ่งเหล่านี้ใครมาเกิด ลายแทงของชีวิตที่มีอยู่ในพระพุทธศาสนา ก็บอกกันว่า เทวดามาเกิด พรหมมาเกิด อันนี้คือเป็นสิ่งที่ เราท่านทั้งหลาย จะต้องสร้างภาวะนี้ขึ้นเป็นภาวะจิตดวงแรก ที่เราจะต้อง ประกาศและสั่งสอนอัดเทปเข้าไปในจิตใจของลูก อันนี้คือสิ่งสำคัญ ต่อมาแม่บางคนบางท่าน ขณะที่ตั้งท้องอยู่ มีความผิดแปลกแตกจากความเป็นธรรมดา เขาเรียกกันว่าแพ้ท้อง แพ้แล้วอยากจะดื่ม อยากจะกินสิ่งที่ไม่ดี เช่น บางคนฝนตกปล่อยๆ อยากจะกินม้วนดิน ใครมาเกิด โยมนึกดูเองนะ บางคนนั้นอยากจะกินเลือดสดๆ ใครมาเกิด อยากจะกินเนื้อสดๆเนื้อใครก็ไม่ดีเท่าเนื้อของมารดาบิดา เช่นพระเจ้าอาชาติศัตรู ที่เราได้ศึกษากันมาแล้วในพุทธประวัติ หรือหลักธรรมะอันเป็นธรรมบทก็มีการแปลกันได้มากมาย อยากจะกินเลือดอยากจะกินเนื้อถามว่าใครมาเกิดในท้องของเรา คำตอบก็บอกได้เลยเราลองย้อนดูโยมท่านทั้งหลายที่นั่งกันอยู่ตรงนี้หรืออยู่ที่บ้าน ลองมานึกดูลูกคนที่หนึ่งของโยม โยมมีความรู้สึกยังไง ทางด้านจิตใจอารมณ์ความรู้สึกทางจิต คนที่สองมีความรู้สึกยังไง คนที่สามมีความรู้สึกอย่างไร ตอบตัวเองได้เลยว่ามันเป็นความผิดของใคร ที่เราได้ลูกหลานที่เกิดมาทุกวันนี้ก้าวร้าวพ่อแม่สั่งสอนไม่ค่อยฟัง ฟังแต่ไม่ค่อยเชื่อ ทำตามอำนาจที่เขาต้องการ นั่นคือสิ่งที่มายั่วยวนใจ ให้เขากระทำตาม ฉะนั้นเมื่อเขากระทำตามลักษณะนั้นแล้ว โยมทุกท่าน ครูบาอาจารย์ทุกสถาบัน ต่างก็บ่นเป็นเสียงเดียวกันว่า ทุกวันนี้เด็กหรือวัยรุ่น ไม่ค่อยจะเชื่อฟังผู้ใหญ่ ไม่ค่อยจะทำตามคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์ ในญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อันนี้เราต้องไปมองดูที่เหตุย้อนกลับไปเป็นโลกาภิวัตน์ ทุกวันนี้เราหลงไหลในโลกาภิวัตน์ พัฒนาไปข้างหน้าไม่มองดูย้อนถึงแก่นแท้ของจิต รากเหง้าของจิต หรือเขาเรียกว่ารากเหง้าของอกุศลมูล ที่เป็นสิ่งที่ฝังรากลึก เป็นจิตดวงแรกที่เราจะให้สิ่งดีหรือไม่ดี ดังนั้นจิตของเด็กที่อยู่ในครรภ์หรือทารกที่อยู่ในครรภ์นั้น อาตมาอุปมาเหมือนดังกล้องถ่ายรูปที่ยี่ห้อที่ดีที่สุดในโลกทุกวันนี้ เมื่อพ่อแม่แสดงอาการทางจิต อารมณ์ทางจิตดี เขาก็บันทึกไว้แล้ว อารมณ์ทางจิตไม่ดีก็บันทึกไว้แล้ว ทั้งอารมณ์ดีและไม่ดีทางจิต บุคคลที่อยู่ในท้องของเราก็บันทึกไว้ทุกประการ แต่เมื่อถึงระยะเวลาใดก็ตาม ที่เขาจะถึงเวลาแสดงออกมา เขาก็จะแสดงออกมาโดยไม่ได้สนใจใครที่อยู่ข้างๆ อันนี้แหละคือจิตใต้สำนึกที่ฝังรากลึก